สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้องนี่ พากันกินข้าวกินน้ำนะบ่
กินแล้วครับกินแล้วครับ
กินข้าวกินน้ำไปเนาะ
กินแล้ว
ลุยแล้วเนาะพี่น้องนี่เนาะ
กินข้าวข้าวหมูแล้วครับ
อ่ะให้ให้เวลาบนมือเด้อ
ครับผม เต็มที่
เอาสู้ๆสู้ๆนี่พี่น้องทีมงานเฮาที่ไม่เที่ยวกันเริ่มลุยแล้วพี่น้องเนาะ สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อเฮา
ครับผม
ช่วยกันตัวนี่พี่น้องลุยแล้วครับบัดนี้ นี่ ทีมงานเฮานี่ครับพี่น้อง บอกตัวสิลงรัวๆรายงานนี่พี่น้องรัวๆเลยพี่น้อง นี่ สถานที่มันจำกัดครับตอนนี้นี่ครับพี่น้อง อ้าว วัดไปใส่วัด วัดวัด ที่นอดไทยบละ เดี๋ยวกลับมาเลยละ
ไม่กินทอดเจ้ว่ะ
ละ เดี๋ยวรถบัสกลับมาเลยละ เออที่นอดไผ่บ้านเนี่ย เออเดี๋ยวรถบัสกลับมาเลยละโอ้ยจังหวะชุ่มนี่ นี่เนี่ยหัวหน้าใหญ่แล้วนี่หัวหน้าทีมงาน กินข้าวแล้วละ
กินนะครับ
ที่นอดไผ่อยู่บ้านเนี่ย
บ่
เฮ้ยบอมาได้ พี่น้องเอาตั้งใจทีมงานนะพี่น้อง สถานที่วันนี้ นี่ครับประมาณนี้นะพี่น้อง วันนี้เพิ่นมาพี่น้องทุ่มเครื่องเริ่มพี่น้องเขาก็เริ่มลุยได้พี่น้อง ฮอดตีหนึ่งพี่น้องนี่ ได้ประมาณนี้ครับ สถานที่นี่ครับพี่น้อง อันนี้เมื่อคืนที่เพิ่นขายบัตรจักบาทครับเนี่ยบัตรของบัตรจักบาทเมื่อคืนเนี่ย ร้อยร้อยห้าสิบป่ะครับ แต่สิบ่ต่างกันดอกพี่น้องแต่สิราคาประมาณนี้แหละพี่น้อง คืนนี้จะร้อยห้าสิบไปแล้วพี่น้องซ้ำกัน เนาะเอาถ้าเบิ้งพี่น้องมาลุ้นกัน ว่าทีมงานเราสิตั้ง
เพิ่นเล่นจากโมงฮอดจากโมง
อ่า เพิ่นว่าเฮียเพิ่นว่าบ่เกินสองทุ่มทุ่มครึ่งฮอดแต่ ตีหนึ่งประมาณนี้ครับเที่ยงครึ่งฮอดตีหนึ่งประมาณนี้นะครับ ใจจริงก็เล่นแจ้งหมดแหละเพิ่นได้ซ้ำนี้ ครับ ครับประมาณนี้ครับ ถามเฮียแดงเพิ่นแล้วเพิ่นว่าประมาณนี้แหละครับ นี่ครับทีมงานเราหลายบ่ คนทีมงานคนร้อยหลายบ่ <laughs> ห้าคลิปแล้วครับ
ทีมงานแข่งขันต้น
ซ้ำกันครับซ้ำกันครับวงวงใหญ่นะครับวงหนึ่งวงสอง วงไออยู่กรุงเทพตอนนี้วงหนองอยู่อีสานเดี๋ยวถ้าวงไอวงไอลงมาอีสานวงหนองขึ้นกรุงเทพ
เล่นทับกันเรื่องอะไร
โมแม่นนะครับจังเดชเพราะว่าวงหนึ่งมันเต็มครับฮอดปีเจ็ดศูนย์ผมคิวงานกัน เจ็ดศูนย์หกเก้าเจ็ดศูนย์หมดละ จ้างข้ามปีห้าปีกับนี่ บาดเจ็บ มันบอกมันบอกมีหลายเฮียอันบอสเพิ่งได้ตั้งอีกวงหนึ่งเลย นี่ครับพี่น้อง เอานี่ครับพี่น้องให้ร่างใจที่งานเอาครับพี่น้องนี่ วางนี่ลงได้เลยพี่น้องไอ้ลม สถานที่วันนี้จำกัด เพราะว่าลงมาได้มันลมลำโพงเขาลงไหนบ่ล่ะ คือบ่ น่าจะได้อยู่ดอกเนาะ
เครื่องปั้นแล้วไม่มีหนึ่งจอด
เพื่อเพิ่นสิง่ายมันเพิ่นสิบ่ได้จอดทันบ่
ตอนฝุ่นท้ายพวกผมพวกหอนะครับ
นี่ล่ะก็ คุย แล้วมันยิงความมาได้บ่ ปึ้งหันหน้าปึ้งมันก็ต้องหันดากมาทางนี้บ่
แม่นครับฟังคุณลักษณะนี้
ความมาได้ยังมั้ง ความมาได้ยังมั้ง
เอามันมีร่างหันออกมา
นะนั่นแหละก็ได้เต็มที่กันเอาสมเอาได้แหละเฮาคือพวกเขาน้ำบุญบ่ เขาน้ำบุญบ่ได้บ่ออกมานี่ นี่นี่ออกออกมานี่บ่ได้บ่ เจ้าเบิ่งให้ดีนะพิจารณาให้ดี พิจารณาให้ดี นี่ ไอ้บุ๊กกินข้าวไงบุ๊ก เอาสู้ๆสู้ๆนะ
เอาแม่ถาม
เป็นแต่เอซี่หนามาจากไหนคือ
บ่บ่เป็นหยัง
คือคือคิดหลายคือคือ รถปั่นเฮาสุไลจากไหนเนี่ย อ้อมมานี่ได้เนี่ย
เอาจอดใต้เวทีครับ
อ้อมมาเลยอยู่
โอ้ไม่ได้จอดทั้งคุณอะต่อไปแล้วก็ตัดสายจอท่านเนาะ
เท่านั้นแล้ว
สายลำโพงสายลำโพงมั่วนะ
จอจอไม่ใช่ปัญหาจอไม่มีปัญหาจาก
จอตอนนี้จอจอพอป่ะครับแผ่นจอ
ฮะ เหลือ
เนี่ยบอกหันมาพอไปมากของเพิ่น
เหลือว่าที่เอาจากไหนที่มาเพิ่มอีก
นั่นนะไปของมากของเพิ่นนะ
รุ่นเดียวกันปะ
คนละรุ่นแล้วเนาะเนื้อเสียบคนละตัวแล้ว
ตัวนั้นพี่หาบอ
เนื้อเสียบคนละตัวซุ่มเนี่ย
มวยพี่หาบอ อย่าไปหาหลักสายเจ้าเด้
เออเสียบไปไหมเดี๋ยวนี้
ทีมงานเฮา นี่ครับพี่น้อง ตั้งใจทีมงานเฮาครับ วันนี้ครับเริ่มสตาร์ทประมาณทุ่มครึ่งสองทุ่มพี่น้องถึงตีหนึ่งพี่น้อง มาหลังจากอยู่เชียงคาน แล้วก็พ่อกันที่อุดรนี่เนาะ ส่วนเขายังเป็นวันเป็นวันอยู่พี่น้องเดี๋ยวอีกสักพักอะ ออกงานทุกวันพี่น้องรอรอสักหน่อยครับพี่น้อง ไอ้มันตรงได้อย่าเขียได้ จันบุ๊กสู้ๆเด้อใหญ่มันเขียได้ไปที่ใหญ่มันตกใหญ่มันเอียงเด้อ
ครับ
แต่มันพอดีเปย์เขาเลย
มาทานอยู่แล้ว
มาฐานมาฐาน อันอันนี้อันนี้คือว่างไหวซื่นมา
ครับ
มันละเอียงหน่อย
ครับผม
เอาสู้ๆสู้ๆสู้ๆคือเราทำ
ว่าท่านเด็กครับ
ยนที่สู้กันมาเนี่ยได้สำนีกันมาเต็มที่แล้วมา
บ่ได้ย่นนะครับตั้งเต็มเลย
บอกหมายความว่าเราทำได้เต็มที่แต่ฉากข้างน่าจะไม่ได้เนาะ
ครับผม
เอาสำนี่ละ ส่วนเวทีกลางคือเต็มหมดแล้วเต็มลงเต็มหมด
น่าจะกางได้เต็มหมดอยู่
โอเคเอาสู้ๆนี่ละ
เต็มรูปแบบเลยแหละ
มื่อนี้ ทุ่มครึ่งต้องพร้อมกันเซตทุกระบบครับพี่น้องระบบทุกอย่างเลย เลิกตีหนึ่งครับพี่น้อง โอ้แต่ป๊อแต่แปะอยู่นี่เนาะแต่ละคนเนี่ย เอาไอ้วัดเองไม่มีหมวกเหรอ อ๋อสิได้หาหมวกมาแจกเล็กน้อยสุดนี่ละบัดนี้ ไหนร่างใจกันพี่น้องครับ ตอนนี้ลุยแล้วลุยแล้ว นี่ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มก็ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สามวันเหมามาเหมาสามร้อยสี่สิบบาทพี่น้องผู้ใดบ่สะดวกเหมาสามมือกับเหมามือเดียวได้พี่น้องร้อยสิบแปดบาทฟ้าเข้ากลุ่มมันจังบ่แยงพี่น้องเนาะ เข้าไปที่ ขายบัตรออนไลน์พี่น้องขายบัตร ไลน์ลำเพลินโชว์พี่น้องเนาะ หนึ่งร้อยสิบแปดบาทพี่น้องมือเดียวสามมือสามร้อยสี่สิบบาทเหมาเหมาพี่น้องให้รักใจกันผู้ใดสะดวกไปกับตามไปพี่น้องตามไปเบิ้งน้ำกันพี่น้องเริ่มสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะพี่น้องเนาะนี่พี่น้อง วันนี้ เจอกันที่เชียงคาน จังหวัดเลยพี่น้องหน้าที่ว่าการนะพี่น้องเด้อพิมพ์มาเลยพี่น้องมาให้แรงใจกันนี่ครับพี่น้องเจอตัวเป็นแน่นอนทีมงานเราพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้คลิปหน้าจะพอไหมเดี๋ยวบอตุยสิลงให้รัวๆเลยพี่น้องเนาะไปกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ